สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่ายำขนมจีนสมุนไพรนะคะ เรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์วันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะว่ายำขนมจีนสมุนไพรเรานะคะ เราจะใส่อะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะ ข่านะคะ ข่าอ่อนนะคะ หั่นเป็นแว่นๆบางๆนะคะ แล้วก็กระชายหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็มาหอมนะคะ แล้วก็พริกเขียวพริกแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็มะระ สตอ กระถินนะคะ เม็ดกระถิน แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็สะระแหน่นะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ นะคะ อุปกรณ์สมุนไพรเราก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าในครัวเรือนใครนะคะ มีอะไรนะคะ เราก็ใส่แค่นั้นนะคะ มาดูส่วนเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะนาวสดนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ต่อด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็โปรตีนนะคะ ปลาทูทอดนะคะ อ่า ที่สำคัญนะคะ ยำขนมจีนนะคะ ขนมจีนนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่มะนาวนะคะ รสชาติตามใจเรานะคะ เราชอบรสไหนนะคะ เราก็ปรุงตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลา คนให้เข้ากันนะคะ ต่อด้วยพริกป่นนะคะ ขอชิมรสหน่อยนะคะ รสชาติตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยขนมจีนนะคะ นะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าใครมีปลาร้านะคะ จะใส่ปลาร้าก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครชอบหรือว่าใครมีนะคะ ก็ใส่ปลาร้าไป แล้วเราก็มาใส่สมุนไพรนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ กระชายหน่อย ข่าอ่อนหน่อย สตอ ใส่สตอเยอะๆนะคะ ชอบ สุดท้ายนะคะ ตามไปด้วยปลาทูนะคะ นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้ขนมจีนและเครื่องสมุนไพรเข้ากันนะคะ เนี่ยนะคะ นะคะ ได้แล้วนะคะ ลงจานเลยนะคะ อือหือ ได้เยอะมากเลยนะคะ อืม เรียบร้อยนะคะ ยำขนมจีนสมุนไพรค่ะ